ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง อัน ไร่นาสวนผสม เกษตรผสมผสานของคุณอรุณศักดิ์เนาะบุญเลี้ยงที่ยายแมว มา อันท่านว่าเพิ่นไปกู้มางบ200,000นะเพิ่น เฮ็ดจั่งใดแด่แล้ว เมื่อวานนี้ ยายแมวก็เห็นเพิ่นเอาคนมาปลูก อันมะพร้าวเนาะ เพิ่นสั่งมะพร้าวมาว่าต้นละ60 บาท มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยค่ะ เบิ่งเพิ่นปลูก หอมเตี้ย400 กว่าต้นค่ะปลูกไว้หมดแล้วแล้วก็ปลูกตะไคร้ ข้างสระ สระเพิ่นเฮ็ดยาวๆไปสิมีเก้าบ่อเลยค่ะเดี๋ยวแล้วก็เพิ่นก็ต่อท่อเชื่อมกัน ไว้ตรงนี้ค่ะ ตรงปลายตรงนี้ นี่ตรงนี้เพิ่นน่ะ น้ำออกมานี่เชื่อมกันเบิดค่ะ เพิ่นก็ปลูกตะไคร้ไว้ แล้วก็มะพร้าวโอ้เพิ่นปลูกไว้ เป็นแถว ก็เพิ่นปลูกก็เห็นเพิ่นว่านฟูระดานใส่ฟูระดานค่ะห้องพื้น แล้วกันแมงเจาะ แต่ยายแมวก็บ่ได้ให้อะค่ะ มาคือสิมาถ่ายคลิปเดียวแล้วเนาะ เบิ่งบ่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่อปั๊บมื้ออื่น ว่าจะเอาพันธุ์ปลามาลงค่ะ ก็ ยายแมวว่างมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายมื้อนี้เนาะ แล้วก็รออีกสักพักให้ มันปลูกของเสร็จจากเดือน2 เดือนแล้วค่อยมาเบิ่งปลาเพิ่น ค่ะ ก็งามอยู่ค่ะเพิ่นว่า อัน ค่าขุดบ่อเบิด80,000กว่า ค่า สั่ง มะพร้าวน้ำหอมมา400กว่าต้นต้นละ60กะ ว่า20,000ปลายๆค่ะ อันนี้เพิ่นก็สูบน้ำใส่นาแล้วเพิ่นว่านาแห้ง เฮ็ดนาแห้งไว้กิน ค่ะโอ้งาม เป็นเจ้าแรกที่ลงทุนเฮ็ดแบบนี้ค่ะ ที่หนองออเนาะ บ้านมึงยายแมวอยู่นี่นะก็แปลกใหม่อยู่สำหรับยายแมวค่ะอยากเฮ็ดอยู่ค่ะแต่บ่กล้าลงทุน บ่ถึงขนาดนั้น ก็สิเฮ็ดน้อยๆลองเบิ่งก่อนค่ะลอง ให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งก่อนเนาะ สิมาถามข่าวเพิ่นเรื่อยๆนะคะ ว่า มีปัญหาอหย่างแด่ ได้ น้อยได้หลายปานใดอย่างเงี้ย ค่ะ เพิ่นบอกโอ้มีกบแล้ววะอ้ม กบเอามาอยู่แล้วบ่ทันได้ปล่อย ก็ลองรอดูว่าสิน้ำสิท่วมเพิ่นบ่เพราะว่า มื้อนี้ก็น้ำมาหลายเลยค่ะเพิ่นก็เฮ็ดคูกันไว้อยู่ โอ้ ทางหิมเพิ่นก็เอามะพร้าวใส่เบิดแล้วแล้วก็ทางกลางเพิ่นก็สิปลูกผัก สวนครัวค่ะส่งตลาด อย่างยายแมวส่งนั่นน่ะผัก กะเพราโหระพาผักอะไรอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ขายเพราะว่าทางลมสักนี่ก็มีตลาด เสียงอดิศรหรือตลาดสี่แยกพ่อขุนเนาะค่ะตลาดช้างแดง รับซื้อผักตลอด24ชั่วโมงค่ะมีแม่ค้าจับอยู่หั่น โอ้ นี่ขุดสระนี่เนื้อที่ทั้งหมด5ไร่เนาะของเพิ่นมี9ไร่ เพิ่นแบ่งขุดสระ เลี้ยงปลาเนี่ย5ไร่ แล้วก็มาเฮ็ดไว้เฮ็ดนา4ไร่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดคูอ้อมเบิดพอ เฮ็ดคูอ้อมเบิดเลย แล้วก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย เพิ่นสั่ง มาทาง เคอรี่ร้านว่า ทางไป เอามาส่ง400กว่าใส่กล่องมาค่ะ แต่เพิ่นสั่งใดก็เพิ่นบ่รู้เนาะบ่ได้ถามเพิ่นเที่ย มาเบิ่งเพิ่นก่อน เบิ่ง สระเพิ่นก่อนค่อยไปถามเพิ่นค่ะ เพิ่นปลูกเอียงไปทาง ทิศตะวันออกแด่ตะวันตกแด่แต่หักเอียงค่ะ ทางนี้เพราะว่าทางนี้ไปทางทิศตะวันออกทางนี้ไปทิศตะวันตกเนาะ เพิ่นหั่นต้นใส่ หันยอดใส่น้ำอะค่ะ ใส่บ่อไว้หักปลูกเอียงอยู่ค่ะ ยายแมวก็หาสังเกต เพราะว่าบางคลิปเพิ่นก็ว่าให้หันทิศตะวันออกนี่มันมีทิศตะวันออกตะวันตกเลย ลองเบิ่งของเพิ่นสิเป็นจังไดอะ กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะยายแมวสิมาให้ ถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่น สิประสบความสำเร็จขนาดใดส่ำใดปีแรกกันเนาะ สิได้ปานใด งามปานใด เบิ่งน้ำสิท่วมบ่เดือนสิงหากันยานี่ค่ะเพราะฤดูน้ำหลากแห่งนี้ก็ เคยท่วมค่ะเพิ่นเฮ็ดคูกันไว้นี่ใหญ่เบิดเลย นี่เพิ่นสูบน้ำใส่นาแล้วค่ะ ไปนักใส่เนาะนี่อีกไฮ่หนึ่งของเพิ่นนะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคูกันไว้เบิดแล้ว สระเพิ่นนะ งามค่ะ เพิ่นกล้าลงทุนเนาะ ดีจัง เบิ่งในมุมนี้มุมนี้สิย้อนแสงจักหน่อยอยู่ใกล้วัดติดวัดเด้อค่ะเด้อ <laughs> งามเกาบ่อค่ะ เป็นกระซุบ น้ำใส่ ทะลุกันหมดแล้ว
400 300กว่าบ่ฮอด
ดี ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ครั้งที่สองแล้วเนาะมาสัมภาษณ์คุณอรุณศักดิ์อันปลูกมะพร้าวไป จากต้นคะ
370มันยังบ่พอใช่
370ยังบ่พอ
ครับ
เอายังคือปลูกอันทางไปทางทิศตะวันตกได้ตะวันออกได้มันคือว่าเขาว่าทางให้ไปทางทิศตะวันออกอย่างเดียวแม่นติ
มันบ่มันแล้วแต่คนนะเพราะว่ามันพวกนี้เราอาศัยว่ามันเอ็นขึ้นมา
เคย
จาก ถ้าอยู่ทางนี้มันก็เอ็นขึ้นทางนี้ทางตะวันตกก็เอ็นขึ้น
โอ้ให้เอ็นขึ้นมาทางฝั่ง
ครับ
โอ้ ก็บ่เคยเนาะ <laughs> ก็เลยเอาสงสัยเพราะว่าเคยเบิ่งในคลิปบางคนว่าเอ้าต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียง45องศาหั่นน่ะ
อืม อ่า
มัน
บ่มีปัญหาหรอกครับ
บ่มีปัญหาเนาะ
ถ้าเราเอียงนี้มันที่ชั่วมันที่ตั้งต้นขึ้นมันก็ที่เสียกินระยะเวลาอยู่
แล้วปะ อันนี้ซื้อมาแต่ใดเกาะ
บ้านแพ้วครับพันคน้จีบจนพันเตี้ยคนจีบบ้านแพ้ว
โอ บ้านแพ้วว่าซั่นพันเตี้ยกนตีบ
ครับ ครับแต่กะทิกันมี10ต้นนะแถวนี้
โอ้
เอากะทิ
โอ้เพิ่นมะพร้าวกะทิอีก20ต้น
เขาล็อกสั้นๆเราจะ
โอ้ลอกเนี้ยเนี่ยสิ
แถวนี้
อ๋อลอกสั้นๆนี่มะพร้าวกะทิว่าซั่น
อืม
อ่ะแล้วปลาเดี๋ยวสิลงมื้อใด
ปลาไว้ลงวันอาทิตย์นี้เขาก็เอาตีขึ้นมาก็อย่ามาส่งรถ
มื้ออื่นเนี่ยบ่มื้อนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่6บ่
มื้ออื่น อืม
ที่6
พอไปสั่งมันไว้แล้วแล้วมันตีขึ้นมาให้ก็อย่ามาส่งให้
สิงหา แล้วสิลงหลายปานใดคะปลาบ่อละเท่าใด
บอละ5,000ครับ
บ่อละ 5,000โตละจากบาทคะ
ครับ ตัวละบาท50
โตละบาท50 5,000ส่งจากหมื่นปะเนี่ย
ตกที่17,000
โอ้ค่าปลา47,000ค่ามะพร้าวเท่าใดก็
ค่าข้าว18,000
โอ้มะพร้าว18,000
ยังหัวหารอีกหัวหารกระสอบละ640 บาท
สั่งมาแล้วติล่ะ
อาหารก็เอาพร้อมปลาหั่นน่ะ
โอ้ให้คนที่ส่งปลาให้เขาพร้อมบ่ให้เขาจัดหาอาหารให้พร้อม
เขาหัวหารมาขายพร้อม
โอ้เขาขายหัวอาหารพร้อมพันปลาพร้อม
พี่น้องกันนี่นะหงทองพันปลา
เออหงทองพันปลาว่าซั่นเป็นญาติกันว่าซั่น
อืม
เออดีๆตื่นเต้นนำคือกันอยู่ที่มาทายพุ่นน่ะบัดเนี้ยอีกจากเดือนนึงเนาะ
ให้ปลากำลังกินให้ปลากินเนี่ยดีก็มาให้ยังกินตะเบิง
ให้ปลาใหญ่ เออ ปลาอ๋อเบิ่งรอบแรกให้เพิ่นก็เอ๊ะเฮ็ดจังไดวะอันนั้นจังไดระบายน้ำจังได ก็เลย
ระบบน้ำก็สูบใส่บ่อนี่บ่อเดียวมันก็ไปหากันหมดครับวางท่อล่วงหากันหมด
อืม ค่ะ อันเพิ่นกระสูบใส่บ่อนี่แล้วเพิ่นเจาะบ่อรวมกันเบิดว่าซั่นมันนี่ค่ะ
เอาวางท่อแป๊บไว้
ระบบเพิ่นกระสูบมาจากคลองค่ะแล้วก็มาใส่อีนักมาเนาะ
ครับ
ใส่สายส่งมา
ใส่ตรงลงบ่อ
ลงบ่อ แล้วอันบ่อนี่เตรียมบ่อจังไดคะ
บ่อนี่
ได้ใส่หยังบ่
บาง ฮะ
ได้ใส่หยังบ่
อันนี้บ่ทันได้ใส่ครับเพราะว่ามัน ฝนตกมาแล้วดินมันเปียกมีน้ำออกมาบ่อขุดบ่อแล้วก็น้ำออกบ่อเลยครับ
เราบ่ได้ใส่สารอย่างที่พวกอันปรับสภาพดินสภาพน้ำมันอย่างนี้ใส่บ่
เมื่อนั้นเอาปุ๋ยยูเรียว่านสูบน้ำห้อยใส่แล้วมันขุ่น
อืม
แล้วยูเรียว่าน ประมาณ10 กิโลครับ
โอ้บ้านเบิดเนี่ย9 บ่อเนี่ย10 กิโล
ครับ มันก็เลยใส่ขึ้นมาแบบนี้
แล้วไปอย่างจังใส่ยูเรีย
เพราะว่ามัน
ได้สูตรมาแต่ได
เอาแต่ก่อนเฮ็ดบ่อปลากันอยู่หนองเฮ็ดให้น้ำขุ่นนี่เอายูเรียว่านมันที่ใส
อ๋อ ยูเรียสูตร4600เด้อค่ะเด้อ ให้น้ำมันใสมั้
น้ำใสแล้วก็อีเขียวแล้วก็อีเป็นแพลงก์ตอนขึ้นมา
เออ
พวกปลานิลปลานี่มัก
อืม ได้ยินบ่คะสูตรเพิ่นว่าใส่ยูเรีย
<laughs>
<laughs> ยูเรียน้ำใสแล้วก็มีแคนตันคือ
มันที่เป็นแพลงก์ตอนเป็นน้ำเขียวตะไคร่น้ำขึ้นนะครับแล้วก็ปลานิลเขาก็ได้กิน
ตะไคร่น้ำเนาะ แต่เพราะว่าเป็นตะไคร่น้ำแล้วให้ปลากินก็โอ้ดีดีเพิ่นเคยเลี้ยงปลามาก่อนค่ะก็เลยต้องมาหาประสบการณ์เพิ่น
ปลาเขาก็กิน โอ้อยู่กับปลาตั้งแต่เกิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เฮ็ดปลามาครับ
ค่ะเออ
ส่งลูกเรียนจบก็ย้อนปลาก็เลยบ่เฮ็ดหยังถ้าแก่โตมาแล้วก็เลยตัดสินใจขุดนี่เฮ็ดเลี้ยงปลาทิ้งไว้ให้ลูกหลานก็ได้กินจะหมดบ่ยากว่ะ
เออ อืมอืมอืม อืมอืมดีค่ะดีเป็นเจ้าแรกที่บ้านเฮาเฮ็ดนี่เนี่ย แต่ก่อนก็เลี้ยงบ่เลี้ยงหลายเนาะเลี้ยงคนละบ่อสองบ่อนี่ของเจ้านี่เก้าบ่อเลี้ยงปลาหลายๆอย่าง
<laughs> แต่ก่อนเฮ็ดอยู่หนองบ้านแม่เพิ่นเฮ็ดโอ้หลายอยู่
อืม
เลี้ยงบ่อปลาคือกันนี่น่ะ
แต่บ่มีปลาเข่งบ่มีปลาเข่งบ่แต่กี้
มี
ปลาเข่งนี่ปลาเข่งนี่ปลาหมอหมอหยัง
มื้อนี้ ปลาหมอธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยแต่มันก็ตัวใหญ่แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นหมอเทศหมอพันธุ์นี่มันใหญ่กว่าเก่า
อ๋อ อืมอืมอืม
สั่งมา10,000ครับมาลงสองบ่อ
ปลาหมอนี่เป็นพันธุ์หยังพันธุ์หยังบ่ปลาของเจ้าพันธุ์หยังสั่งเขาพันธุ์หยังปลาหมอเทศ พันธุ์ชุมพรหรือพันธุ์อันนั้นอันนี้นางปีบ่
มันจะนครสวรรค์กันเหรอครับ
โอ้มาจากนครสวรรค์
ขอมาจาก ตั้งเขามา
อืมอืมอืม
แต่ว่าพันธุ์อย่างก็บ่รู้ขอมาเพาะขายอยู่นครสวรรค์กัน
เออ
แหล่งของมันอยู่นครสวรรค์นี้
อืมอืม
ตั้งนี้เขาก็มาให้ เพราะว่าพี่น้องเขาจัดการให้หมดที่เขาเป็นเจ้าของท่านปลาเขาขายลูกปลานะ
อืม
ทีแรกผมก็ว่าลงปลาสลิดนะแล้วเขาว่าแนะนำปลาสลิดนี่มัน
เอาปลาสลิดก็เฮ็ดแดดเดียวดีวะ
ก็คิดอยู่อย่างนั้นแล้วนี่มันตายง่ายมันต้องเป็นบ่อที่เป็นขนมเป็นขี้เลนหลายๆฮั่น้
โอ
มันจะไม่ค่อยตายเขาว่า
ให้ไว้หลายๆปีก่อนให้เป็นเลนก่อนสิอืม
มัน ต้องเอาแม่พันธุ์มาเพาะเองแต่แม่พันธุ์ผมก็ลงไว้ถึงให้พุ่นแล้วบ่อสระถึงให้พุ่น
อืมสระใหญ่หัว
สระใหญ่พุ่น
อืม
โอ้ก็มาหลายอยู่มาลงที่ไว้ก็บ่ได้จับแต่แค่บ่อห้ามไว้จับมัน10 กว่าปีแล้วครับ
อืมโอ้บ่ใหญ่จริงๆลองจับไข่เบิ่งดู
อยู่
เดี๋ยวสิมาอุดหนุน
ปลามื้อนั้นปลายี่สกมันหมดอายุไข่มันว่ามันตายประมาณ8 กิโลหนังยากจัง
อันหยังก็ปลาดุกอ่ะ
ปลายี่สก
โอ้ปลายี่สบโอ
สมั้ยผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่เพ่งเพิ่นเป็นท่านเอามาแจกกันพอ
โอ้จักโล
8 โล
โอ้เฮ็ดจังได้กินลาบอ่ะ
เอามันตายแล้วก็เลยมาฟักส้มไว้
<laughs>
เฮ็ดปลาเกลือกับฟักส้มแจกพี่แจกน้องไปให้มาก็แจกให้กินกันไปบ่ได้ขายหรอก
เออ เออ ว่ะ
โอ้ยากปานนี้เลยเฮ้ยว่าหลายปีเข้าบ่ได้จับมัน
อืม มันบ่แพ้ลูกหลายแล้วติ
เหลืออยู่หั่น4 โตนะแต่ก่อนก็ โอ้เอาจับไปขายให้น้องประมาณ50 กว่าโตเอาไปไว้ให้น้องหง่องแต่ก่อนนะ
อืม
เขาขายให้บ้านสตอ ที่พระราชเอาไปเลี้ยงแค่กันตอนเพิ่นหาเสียงกัน
อืม
เอาอวนลากเอาตอนนั้นน้ำมันแห้งไปประมาณท่วมหัวเนี่ยนะอวนลากอวนได้อยู่สระให้แต่ก่อน
อืม อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้บ่แห้งแล้วครับสองท่วมหัวนี่มือเขานะ
เออ
เพราะว่าสระถึงห้ามันก็ออกบ่อครับน้ำออกบ่อ
อืมอืมอืม
มันยังบ่แห้งหรอก
อืมก็ดี
น้ำนี่ที่แห้งยากเพราะว่าถ้าผมเอาใช้น้ำสระไว้ถึงบ่อถึงพุ่นแล้วมันที่บ่แห้งเลยน้ำเถอะนะ
อืม
เลี้ยงหมด
เพิ่นวางแผนไว้ดีค่ะเพราะว่าเพิ่นมีบ่อเฮิงสูงกว่านี้มีบ่อใหญ่เลี้ยงบ่อน้อยไว้
ประมาณ 2 ไร่กว่าปากบ่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลิก 2ท่วมแมคโค
บ่อสองไร่ อืม
รจกเอาดินชั้นบนแล้วก็ลงไปเอาข้างล่างจนน้ำออกบ่อเองนะครับจกอ่ะ
อืม โอ้แปลว่าเรื่องน้ำนี่บ่มีปัญหาละบ่หน้าแล้ง
ไม่มีปัญหาแล้วครับ ถ้ายามน้ำมาหลายๆน้ำให้มันก็ดูดเอาเข้านาเพื่อตรงนี้แล้วก็ดูดขึ้นสระไว้เลย
ละ เออ
บ่มีแห้ง
เออข้อยย้านแต่น้ำท่วมของเจ้านี่นะสิท่วมบ่รอเบิ่งนี่นะ <laughs>
รอเบิ่งอยู่ถ้าท่วมผมเอารถไถใหญ่มาไถ
เออ
ตันขึ้นอีก
เออ
เอาไว้ผูใหญ่ไว้นี่เพื่อว่ารถไถแล่นได้
เออ อืมอืมอืมเฮ็ดคูอีกว่าติทำบ่บ่
เอารถไถกบขึ้นเป็นห้องซักร่องขึ้นเลย
อืม
มันก็คงบ่ขึ้นหรอกว่ามันก็
บ่มันเพราะว่า
สูงกว่าเก่าตั้งหลายครับ
แม่นมันต้องมีทางไหลออกไปทางพุ่นนะคะเนาะ
เพราะว่าผมติดมีท่อทางพ้นอีกระบายตัวนั้น
อืม
กันไว้สองล็อกครับ
กันไว้สองมุ้งแล้วเนาะทางคูนั้นก็แม่นทางนี้นี่คูใหญ่
คูนั้นก็แมนคูนี้ก็แมนถ้าคูนั้นบ่อยู่ต้องมาอยู่คูนี้
โอ้ เออค่ะ
เพราะว่า
ไปเดี๋ยวนอนตอนน้ำมากแล้วสิมาให้เด้อ <laughs> เป็นจังไดสิท่วมหรือบ่ท่วมค่ะ
ตอนน้ำมากมาก็เลาะเบิ้งมันเป็นอย่างไรนะ กะวางแผนไว้มันเป็นดังใจคิดบ่ฮะนะ
เออ
เขาก็บ่เคยหันมันกระเบื้องระดับน้ำมันแล้วก็ให้มันสูงกว่าระดับน้ำที่ท่วมมันเราเฮ็ดคูไว้นะ
เออ อืมอืม
มีอยู่บ่ฮะนะ
อืมมันสิมาน้อยมาหลายปานใดบ่ ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวสิมาอันทายให้เบิ่งอีกเด้อกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ <chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ